สวัสดีครับ คนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภครับ ดาวราหูย้ายราศีมีผลต่อดวงของคุณอย่างไรบ้างหลังวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ เอาละครับ คนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะ สังเกตอย่างหนึ่งครับว่า ดาวราหูนะฮะคือเลขแปดครับ ซึ่งดาวดวงนี้นะครับผมหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ มีจุดเปลี่ยนแปลงนะฮะย้ายจากราศีเมษไปอยู่ราศีมีนครับ ซึ่งตรงจุดนี้ครับราหูเนี่ยมันเป็นตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับการงานของคุณครับ เพราะฉะนั้นโดยหลักๆก่อนนะฮะภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกกรรมะนะกรรมะว่าการงานครับ ดาวกรรมะเนี่ยอยู่ในภพลาภะลาภะนะฮะแปลว่าโชคลาภหรือความสำเร็จ เพราะฉะนั้นแปลว่าการที่ดาวราหูนั้นย้ายราศีสำหรับคนที่เกิดราศีนี้ ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาชีวิตดีนะฮะใช้คำนี้ครับ แต่จะดีมากดีน้อยขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละท่านเป็นตัวประกอบนะครับผมตามนี้นะครับเอาละฮะถ้าเราเจาะลึกครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับความมั่นคงนะฮะดาวราหูเนี่ยนะครับดาวดวงนี้ใช้เวลาเดินนะฮะหนึ่งราศีใช้เวลาเดินประมาณหนึ่งปีครึ่งครับเพราะฉะนั้นแปลว่าดาวดวงนี้เป็นดาวตัวแทนเรื่องเกี่ยวกับงานของคุณครับ ดาวดวงนี้ฮะพอย้ายราศีเนี่ยหลังวันที่สิบเจ็ดนะฮะตุลาคมไปต้นไป เขาจะอยู่ในภพลาภะนะฮะจนถึงวันที่ห้านะฮะพฤษภาคมนะฮะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งปีครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามทีนะฮะที่คิดที่จะวางแผนนะเริ่มต้นอยากที่จะทำงานนะการกระทำอะไรก็ตามทีเนี่ยมันมีบริบทของความสำเร็จเกิดขึ้นต่อคนลัคนาราศีนี้นะฮะเป็นอย่างมากตรงจุดนี้อาจารย์ผู้ขอการันตีเลยว่าดวงของคุณจะดีขึ้นตามลำดับครับบางคนบอกอาจารย์ นะพอโฟกัสไปในเรื่องเฉพาะเรื่องของการงาน เรื่องดาวราหูย้ายราศีนะครับแปลว่า บางคนอาจจะรอคอยนะในเรื่องเกี่ยวข้องกับตำแหน่งนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขันต่างๆนะครับคุณก็มีสิทธิ์เนี่ยที่จะเข้าเส้นชัยได้ในช่วงปัจจุบันนี้ครับ บางคนบอกอาจารย์ที่ผ่านมาไม่ได้รับโอกาสอะไรเลยนะฮะเพราะดาวการงานเนี่ยในช่วงก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นวินาศมันอึดอัดติดขัดนะมัน ทำดีแล้วมันได้ชั่วนะ ทำดีเสมอตัวเออแต่ว่าหลังจากนี้ไปปุ๊บเนี่ย การทำดีนะทำคุณงามความดีอย่างไรเสียมันจะต้องมีเหตุของการเป็นที่ประจักษ์และมีมุมของการปรากฏนะหรือการได้รับการตอบสนองที่ดีครับในช่วงนี้กลับคืนมา นี่คือความหมายตามนี้เพราะฉะนั้นนะอย่าน้อยใจในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคชะตาหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะที่มันไม่ปรากฏในช่วงก่อนหน้านะครับก็จะปรากฏนะและตอบสนองต่อคุณงามความดีนะที่คุณกระทำในช่วงก่อนหน้าเกิดขึ้นในช่วงนี้อย่างแน่นอนครับตรงจุดนี้อาจารย์ขอการันตีเลยนะฮะตามนี้แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะ ราหูซึ่งมาจากภพการงานอยู่ในเรือนพฤหัสบดีในภาษาหมอดูก่อนนะแปลแปลว่าอะไรแปลว่า ถ้าคุณนั้นเป็นมนุษย์ค้าขายนะค้าขายดาวดวงนี้ให้ผลในเรื่องเกี่ยวกับการซื้อง่ายขายคล่อง นะมีความลงตัวในเรื่องเกี่ยวข้องกับพ่อค้าแม่ขายในช่วงปัจจุบันนี้นะใครรอในเรื่องเกี่ยวข้องกับออเดอร์นะ ก้อนใหญ่ๆนะครับนะมาเป็นลังๆเนี่ยนะนะมีสิทธิ์ที่จะคึกคักนะขายไวขายหมดเร็วนะฮะในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นโดยบริบทของภาพรวมแล้วนะฮะดาวราหูซึ่งย้ายราศีตรงจุดนี้ มันให้ผลดีมากกว่าผลเสียแก่ตัวคุณเองโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานครับผมตรงจุดนี้อาจารย์ผู้ขอการันตีเลยนะฮะแต่มันจะดีมากมันจะดีน้อยนะฮะตรงจุดนี้ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมนะฮะของแต่ละท่านถ้าใครอยากที่จะตรวจสอบในเรื่องเกี่ยวข้องกับดวงของท่านเป็นการส่วนตัวนะครับสามารถที่จะนัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ แอส ไซน์ นะฮะ horomaster หรือใครที่อยากที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตเสริมดวงก็นะสามารถที่จะนะสอบถามอาจารย์ได้ที่ แอส ไซน์ นี้มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ